แห่งประเทศไทยจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถแสดงถึงความจงรักภักดีโดยจัดแสดงนิทรรศการสวนแห่งรักของแม่และภาพแห่งรักที่สถานีรถไฟกรุงเทพพร้อมกันนี้ได้จัดเดินขบวนรถจักรไอน้ำพิเศษเส้นทางกรุงเทพนครปฐมให้แม่ลูกได้ทำกิจกรรมร่วมกันมีประชาชนเข้าร่วมงานอย่างคับคั่งโดยมีนายประเสริฐอัตนันท์รักษาการผู้ว่าการรถไฟพร้อมด้วยนายประภัสจงสงวนอดีตผู้ว่าการรถไฟและพนักงานการรถไฟร่วมเปิดงาน ด้านนายประเสริฐระบุว่าการรถไฟได้พยายามปรับปรุงและพัฒนาด้านการบริการรวมถึงการจัดกิจกรรมในวันนี้ให้ประชาชนได้พักผ่อนในวันหยุดส่วนด้านความปลอดภัยมีมาตรการเข้มขึ้นหากใครพบความผิดปกติให้โทรแจ้งสายด่วน หนึ่งหกเก้าศูนย์ ทางการรถไฟจะดำเนินการทันที นายประเสริฐยังระบุอีกว่าช่วงวันหยุดมีผู้โดยสารใช้บริการรถไฟเป็นจำนวนมากและไม่มีปัญหาผู้โดยสารตกค้างสำหรับการส่งเสริมการท่องเที่ยวได้จัดโปรโมชั่นเดินทางท่องเที่ยวร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจโดยจะมีโปรโมชั่นและแพ็กเกจท่องเที่ยวทยอยออกมาอย่างต่อเนื่อง
ครับจริงๆแล้วไอ้ความเชื่อมั่นเนี่ยเรากำชับพนักงานทุกระดับนะครับช่วงนี้ ต้องเข้มนะครับดูแลเรื่องความปลอดภัยผู้โดยสาร ดูแลภาพทางนะครับสำหรับวันนี้นี่เป็นการกิจกรรมสบายๆครับวันแม่นะครับนั่งรถไฟดูบรรยากาศวิ่งไปไม่ต้องเร็วมากนะครับดูสองข้างทางนะครับ อ่ามีเยอะครับเพราะว่า มีการท่องเที่ยวเริ่มจอยด้วยนะครับโปรโมชั่นการรถไฟนะครับ คือเราพยายามปรับปรุงรถไฟโดยเฉพาะบริการคลาสสิกอย่างเงี้ยนะครับให้ประชาชนได้พักผ่อนหย่อนใจวันหยุดยาวๆนะครับ ก็รถไฟอยากกลับเรียนว่าการเรื่องความปลอดภัยเราดูแลเต็มร้อยนะครับช่วงนี้เราเข้มจริงนะครับถ้าใครเห็นอะไรไม่สบายใจโทรแจ้งได้เลยครับที่ call center หนึ่งหกเก้าศูนย์ เราแก้เฉียบพลันนะครับนะครับ
ทั้งนี้ขบวนรถจักรไอน้ำพิเศษนำเที่ยวในโอกาสพิเศษจะจัดขึ้นสี่ครั้งต่อปีคือวันพ่อแห่งชาติวันปิยมหาราชวันสถาปนาการรถไฟและวันแม่แห่งชาติ